ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม
ครับ
อ่าพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งงัวจากคอกของพ่อน้อยเด้อครับเด้อ
อืม
ก็เอาแบบอ่าอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกนะครับตัวนี้ก็ได้เออ
ฝนตกครับ เออ
ท้ายข้างนอกบ่ได้ก็อยู่ข้างในนี่แหละครับผม
เออ
เอาเฮาเอาขึ้นมาท้ายเครื่องเฮียนบ่
บ่บ่เอาที่นี่ละเพราะว่าทั้งเฮียงมันสิเพดานมันตกคือเก่าเออ
เอาขึ้นท้ายทั้งพุ่นไหม เออเอาสั้นเอานี่เนาะแต่ล่างนี่แหละ
เอาเอาที่นี่ละที่นี่ละ
เอาพิกัดของคอกพ่อน้อยก็อยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
เออ ครับ
อยากได้งัวเลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็มีมาให้แม่ลูกงัวหูงัวพอพันธุ์
ครับ
อ่าให้หลายอยู่เอาก่อนอื่นไปทักทายกับพ่อหน่อยกันครับ
ไปรับประกันนี่แล้ว ครับผม
พ่อหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญชู
เออ ครับผม
มื้อนี้เอา ใต้บ้านนี่แหละครับมื้อนี้
เออเอาใต้ล่างนี่เนาะ
เออใต้หลางใต้หลางนี่ครับเดี๋ยวเอาใบรับประกันกันนะนี่ไหม
เอา เออใบรับประกันนะครับพี่น้องเอาค่อยๆเบิ่งไปนะครับเด้อพี่น้องครับ
เออใบรับประกัน ค่อยๆเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้
เกิดที่เริ่มจากงัวสาวตัวแรกเอามาแบบฉุกเฉินสื่องัวอยู่นี่มีใบรับประกันให้ครับพี่น้องครับนี่เด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับใบรับประกันนะครับเนาะ
อ ครับผมท่านเส้น
อ่าใบรับประกันขาทกขาถอนประกันซี่โครงสุดประกันมดลูกออกประกันทอง
ครับผม ครับผม
อ่าประกันหางดอกตลอดชีพอ่านี่นะครับพี่น้องประกันในพวกตำหนิสากลนี่สามสิบมือนะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์เอา
ครับผม
เอาเพื่อเสียเวลาครับเอาตัวแรกกันเลยนะครับเนาะ
ตัวเลขแห้งหมานครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวลูกพอได้กับพ่อน้อย
ลูกสติงเล่ครับ
สติงได้น้องจักเดือนครับ
อ่าห้าเดือนถึงหกเดือนครับ
หาจะหกเดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่นี่
ครับ ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบได้นะครับ
ครับผม
เอาตัวแรกราคามาครับ
สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง
ครับผมส่งฟรีร้อยโล
มี บัตรรุ่นเอามาเอามาไทยแต่ดังอีกเด้อละครับมันสิบเจ็ดพนะถึกดีถึกดีพี่น้องอ่ะตัวแดงเข้มดีนะครับ
เออ ครับผม ครับ
บดนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าหน้าตาของน้องเขานะครับเนาะ
ครับผม
เออเอาจังสั้นละเดี๋ยวจังสั้นเลยเดี๋ยวผมจะเบิ้งเองเออยืนอยู่ซื่อนะครับนี่หน้าตา
มานี่ปะ เดี๋ยว อืม
นะครับเนาะเล็บแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเด้อ
ครับผมทำเขาไว้แล้วครับ
อ่ะ ทับเขาให้แล้วเป็นงัวโบดแบบจัดเต็ม
ครับ
นะครับสีบ่ปานบ่ด่างนะพอหน่อยเนาะ
ครับผม
เออเอาเบิ้งอีกครั้งนึงครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับในราคาหมื่นเจ็ดนี่ครับผม
ครับผม
อ่ะ
ส่งฟรีร้อยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยโลนะครับ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เออ นี่นะครับเอามานั่งกันฉากยังมาหน่อยก็ได้เอาพี่น้อง เออตัวแรก
เออ
แต่สิพาเบิ้งข่างข่างทางอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาพ่อหน่อยอ้วยข่างมาให้เนี่ยผมไปว่าไรพี่น้อง
มาทางนี้ครับเออให้
เออได้พ่อหน่อยอ้วยข่างเอานะครับเนาะ
ถอยลูกถอยเออเอออ่า
นี่ข่างทางขวาของน้องเขา นะครับเนาะบ่ปานบ่ดัง
อ่า
เออนี่นะครับเอาตัวแรกพี่น้องครับเอาเถอะภาพเบิ้งตัวต่อไปครับ
ยืดสิลูกยืดสิ ครับผม
อ่าพี่น้องครับตัวต่อไปกับสิภาเบิ้งอ่าสายหูนะครับพี่น้องเป็นอนาคตพอพันธุ์นะครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับพ่อหน่อย
ลูกกันพระจันทร์ฉายครับ
พระจันทร์ฉายตัวนี้โค้งสร้างสูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง
สูงสูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเหรอเด้อครับตัวนี้
ครับผม
ไอ้น้องจักเดือนเหรอครับ
เจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนนะครับเด้อ
ครับผม
สีนี่เบื้องข้างเดียวแล้วก็แล้วเด้อพี่น้องสีคือกันว่าปานบ่ดังนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าลูกพระจันทร์ฉายผู้ใดหาสายหูเดี๋ยวสิพาเบื้องราคาตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับผม สิบห้าส่งฟรีร้อยโลครับ
เปิดมื่นหาพี่น้องครับเออไปตามมาไทยแต่ลางนี่ตัวคลิปต่อไปก็ได้
ครับ
สิบห้าส่งฟรีอีกร้อยโลพร้อมนะครับ
ครับผม
เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ไม่มีปัญหาสวยๆครับ
นี่เล็บไม่มีปัญหาเอาผู้ใดอยากเบิ่งหูสั่นหูยาวส่ำใดนะครับเนาะ
หูยาวครับผม
นี่หูยาวเออนี่เอาเอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยหูเลยเดี๋ยวสิเบิ่ง
หูยาวครับ ครับ นะครับนั่นปะ
เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งทางหน้าเอาจอดก่อน
มามามา มาลงมา เออ
จอดก่อนจอดก่อน
เอออ่ะอ่ะพออ่ะ
เออเอาเบิ่งข้างขวาก็ได้บัดนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ เอาผู้ใดอยากได้ตัวนี้ก็มาเอาครับเป็นงัวสายหูลูกพระจันทร์ฉายนะครับอ่าไข่สองนะพี่น้องครับ
ใช้สองครับผม
เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องเออเอาโอเคจอดอยู่ดีๆครับบัดนี้
เออ
อย่าติง นะครับเดี๋ยวพี่น้อง ผมถอยมากันอ่ะนี่แหละอยากได้ก็มาเอาเด้อครับพี่น้องครับเออ
โอเค ครับผม
นี่นะครับหัวของขอบพอหน่อยเอา
โอเค ครับ
ต่อไปครับเอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิมาเบิ่งเบอร์ที่สามตัวนี้ลูกเทพบักคักเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่ลูกครับ
ลูกเทพแม่ลูกนะครับเนาะเป็นงัวเท่าลูกตัวแม่
ครับผม ครับผม
อันนี้ลูกพ่อใดลูกจักเดือนละครับ
อันนี้ลูกกันเคฟสามหนึ่ง
จักเดือนละครับ
สามเดือนกว่าครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งสามเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อโตยะ
ครับ ครับ แม่ผสมแม่ผสมพริกแดง
อ่ะแม่ทับพริกแดงแล้วแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับผมแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกเป็นโลนธรรมชาติ
ครับผม
เป็นโบสนะครับ
ครับผม
ให้ลูกหนานะครับเนาะ
นะครับ
ลูกนี่เงาหางบักง่ายเลยเด้อพี่น้องครับนี่เบิ้งอ่าเงาหางลูกนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่โตหนาๆนี่แหละครับผมเออ
ครับ
นี่เด้อ เดี๋ยวนะครับเพิ่นดันมากัน
นะ
อ่ะนี่
นะนะเออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอออ้าวเออสวยเออ
เออ นี่นะครับ เอาเดี๋ยวมองยืนผมก็อยู่ที่ตมนี่พี่น้องครับ
เออครับผม
เอาคู่นี่เท่าไหร่พอหน่อย
สามสิบสามครับส่งฟรีร้อยโลต่อรองได้อีกครับ
สาม สามหมื่นสามซื้อสองรุ่นสามส่งฟรีร้อยโล
ครับผมซื้อสองหมื่นสามครับครับผม
ต่อรองเอาอีกงอบ่มีตำหนิอย่างเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ผมมีเรานี่ตำนี้ครับผม
เดี๋ยวผมอยากให้เบิ้งเอาหางเบิ้งแผ่นหลัง
ครับผม
ลูกเพิ่นนะครับเนาะลูกตัวแม่งามๆอ่ะสูงร้อยสามสิบเจ็ดแม่เพิ่นโบดจัดเต็มนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
เออ นี่โบดแบบจัดเต็มเลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเอาเบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องเด้อสีคือกันนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เอาพ่อนายจุงของคอกเลือกก็ได้ที่ไว้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
ดูของเลยก็ได้ไป มาพี่ลูก
นี่นะครับพี่น้องครับเออนี่นะครับเนาะอ่ะไปลูกไปเดินตามแม่ไปเร็ว
มามา
อ่ะไปไปไปนะครับ
มา
อ่ะเอาแบบที่อะไรพี่น้องครับมันฝนตก อ่ะพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์ที่สี่ครับตัวนี้ผู้ใดมักสีแดงนะครับเด้อจัดเลยล่ะครับตัวเงาพร้อม
ครับ ครับผม
ตัวนี้อ่าท้องไปครับ
อ่าแม่แยกลูกมาครับ
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกทับให้ไปครับนี่
อ่าท้องว่างครับ
ท้องว่างสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบได้เด้อพี่น้องครับนี่เป็นงัวโบดแล้วก็แดงเข้มนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม ครับผม
งัวโบดแล้วก็แดงเข้มนะครับ
ครับ
หางยาวจนสิลากดินนะครับเนาะ
เออ
หางยาวจนจะลากดินเดี๋ยวเบื้องทางขวานะครับพี่น้อง
เออ
เออสีด้านขวาบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้อง
ครับผม มีตำหนิหูแหว่งนิดนึงครับ
ตัวนี้หูหูด้านซ้ายสีแดงนะครับเด้อ
ครับผมครับผมอย่างเดียวครับ
เออ นี่นะครับเนาะ
ครับผม
หูด้านซ้ายแหว่งแต่ว่าสีแดงจัดครับโพด
ครับ
เดี๋ยวบนชูสีอ่าไว้มั้งครับบัดนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องมันจืดอึ๊บอึ๊บขออนุญาตยางหลบกัน
สีแดงจัดครับ พี่ลูกเออ เออเอาพี่ดูมาเออ
อ่านี่นะครับเด้อเออนี่
เออเอาสวยๆ
เอา ตัวนี้พ่อนายเปิดเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องงัวแยกลูกผู้ใดหาเน้นเรื่องสีใส่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะกสิมีปานเฉพาะตรงนี้นิดเดียวขาวๆนั่นแหละครับผมเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผม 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 ผมมีตำหาครับ
เล็บบ่มีปัญหานะครับ
มาพี่ลูกมา
เออนี่
เออ
เล็บไม่มีปัญหา
ครับ
อ่ะนี่ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็จะมีหม่องหูสอยนิดเดียวนะครับเนาะ
ครับผม
นอกนั้นบ่มีตำหนินะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพาเบิ้งตัวต่อไปครับ
ครับผม
อ่าพี่น้องครับบัดนี้ต่อไปสิพาเบิ้งชุดที่หาเด้อครับพี่น้อง
เออ
อันนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อพี่น้องครับลูกมันโตใหญ่เด้อพี่น้องคนน้อยว่า
ครับ ลูกตัวใหญ่ลูกเคหกแปดครับตัวใหญ่
ลูกของแปดจักเดือนแล้วครับ
ครับ ลูกเคหกแปดสามเดือนกว่าครับ
ตัวบ่แม่นตัวตัวใหญ่นี่ไหม
เออตัวใหญ่แมน
สามเดือนกว่า
แมน
มันคือตัวใหญ่แต่พอน้อย
ใหญ่ครับใหญ่
ตัวบักใหญ่เด้อครับสามเดือนกว่าเกือบจะสี่เดือนขนาดเห็นแม่นั่งกระได
เออ ครับ ครับผมแมนกว่าเกือบสี่เดือนครับ
เออ บัดนี้ตัวไอ้น้อยนี่จักเดือนครับ
ตัวนี้นี่แม่มันไปน้ำผู้เบาเลยครับเลยเหลือตัวนี้น้ำ
ตัวตัวนี้แหละครับ
เออตัวนั้นตัวนั้นให้ฟรี
ตัวตัวนี้นี่แถมฟรีนะครับตัวมันอ่ะอันนี้แม่สูงเท่าไหร่
เออให้ฟรี แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกบวกครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกบวกลูกไหนครับของแม่นั่น
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับเท่าไหร่พอในชุดนี้สาม
ครับตัว แม่แม่แม่มันนั่นผสมอ่า แล้วนะครับ
เอาแม่แม่ทับให้แล้ว
แม่ทำไปแล้วช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ครับผม
อ่ะชุดสามตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หมดนี่สามสิบเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าตัวแม่เหมือนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับสามตัวเลย
นี่เบิ้ง อันนี้เป็นแม่ลูกแท้ๆเด้อครับครูนี่พี่น้อง
ครับนี่แม่ลูกแท้ๆ
เออขันผู้ใดบ่อยากได้ตัวน้อยน้ำเก่าครูนี่ก็ได้นะครับ
ครับ เอาคู่นี้ก็ได้บ่เอาตัวน้อยน้ำก็ได้
เออหรือผู้ใดอยากจะอยากเอาตัวกำพร้าก็ถามเอานะครับพี่น้องนี่บ่มีตำหนิอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม บ่มีตำหนิครับผม
อ่านี่เด้อพี่น้องเอา
ครับ
เออผมอาจจะยางวันนั้นเด้อพี่น้องกับทางหลังผมผมยืนอยู่ขีดตมอยู่ดินี่เออนี่นะครับเนาะ
<laughs> เออ
อ่ะ
อะไรวะ
กะ บ่น่าจะมีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันครับผม
เออรับประกันเออนี่นี่สามหมื่นเก้าชุดนี้แหละพี่น้อง
ครับผม อ่า
เอาหัวไม่มีตำหนิหรอกครับผมเออนี่เอาหันหน้าแม่เบิ่งกันนะ
ครับผม มาพี่ทางนี้ลูก
เออเอาไปจอดได้ก็ได้พอหน่อยไป
ทางนี้ลูก ไป
มันไม่มีหม่องเปรี้ยว
ไม่มองเดียวไปไปลูกไป
เออไปจอดซะ
ไป
อ่าพี่น้องครับบรรยากาศสิมาเบิ้งคู่ที่หกเป็นแม่ลูกผูโตงามเด้อครับตัวนี้ก็ได้ลูกนี่แดงแดงเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ลูกพริกแดงสี่เดือนครับ
ลูกพริกแดงสี่เดือน
ครับผม
แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
ลูกไหนครับนี่
งัวลูกลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ เมียสูงร้อยสิบเจ็ดบวกสามสิบเจ็ดบวกบวกครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกบวกเออพระเอกก็อยากเข้ากล้องดีเนาะเออมันยืนลัดรถเออตัวนี้คู่นี้งามเด้อครับพี่น้อง
ครับ <laughs> เออ ครับ
อ่ะคู่นี้พ่อนายเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เศร้าหกครับ
สองหมื่นหกไม่ต้องยืดตัวเองไม่มีค่าหรอก <laughs> จะไม่ยืดคอขึ้นเออนี่ออกจากเฟรมลูกกันบังมุมกล้อง
เดี๋ยวเพียงถอยลูกไปถอยถอยลูกไป
นี่เด้อครับเด้อ
ไป
สองหมื่นหกนะครับเนาะ
ไปไป
นี่ที่ผ้าเบื้องหน้านะครับพี่น้อง
เออ บ่ขายตัวนั้นตัวนั้นบ่ขาย
เออนี่เด้อครับเด้อเมียสูงไงเบื้องอยู่นี่ก็เกือบร้อยสี่สิบปุ่นนี่พี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่เด้อครับเด้อเล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม
ครับครับเรียบสวยๆครับ
อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ เบื้องหลังนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะเบื้องลูกเพิ่นนะครับ เออนี่นะครับเอา
ไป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 มานี่มานี่มามามานี่ลูก
อยากได้แบบนี้ อ่ะนี่นะครับสองหมื่นหกสีแบบเดียวกันเลยนะครับแต่ละข้างพี่น้องแต่ว่าแม่ก็สิมีใบปานแน่ยุทธไทยเท่านั้นแหละครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
อ่ะนี่นะครับ
เออ
อ่ะเบิ้งเอา
สองหมื่นหกส่งฟรีร้อยโล
อ่ะส่งฟรีร้อยโลเอาเบิ้งมันนี่มาไปแล้ว
ครับ
เบิ้งชัดๆครับอันนี้เออนี่ส่งฟรีร้อยโลนะครับอยากได้กระโทรเอาพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะพาดูชุดต่อไปครับผม
ครับผม
อ่าพี่น้องครับมาเบิ้งคูต่อไปบัดนี้คูต่อไปก็ฝนเริ่มซาแล้วก็ยับออกมาให้เบิ้งข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีมันอาจจะซีดไปนิดนึงนะพี่น้องแต่ตัวจริงมันสีเข้มกว่าที่พี่น้องเห็นนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกตัวแม่ย่างหนา ลูกตัวแม่ย่างหนาอ่าลูกพอได้จักเดือนหรอครับ
ลูกเคหกแปดสองเดือนกว่าครับ
เคหกแปดสองเดือนเมื่อกี้หมาขาววันนี้หมาดำพี่น้อง <laughs> เอาเคหกแปดสองเดือนกว่านะครับแม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้องครับแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกบวกอีกครับครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกแม่เป็นงัวอ่างไงเด้อครับพี่น้องเด้อคู่นี้เขาให้เปิดเท่าไหร่
ครับผม สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่เดี๋ยวสิพาเบื้องหน้าลูกไอ้ลูกเฮ็ดเขาเดินมันนี่
บ่ลูกกัน
คือเขามันบ่เกิด
บ่เกิดเขาไปทั้งเกิดครับ
เขาไม่ทันเกิดเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวหน้าหน้าหนาแห้งๆเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้สีจริงๆนี่สวยก็ในกล้องเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังเดี๋ยวสิพาเบื้องเงาหางนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่ นี่สี นี่นะครับเนาะเบื้องเงาหางใหญ่ๆนะครับอ่าลูกเป็นเครื่องบดแม่ก็เกือบบดแล้วครับพี่น้องครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะพอหน่อยเนาะ
บ่มีครับ
อ่ะ อ่ะมีแต่ไปหูด้านซ้ายสอยนิดนึงนะครับพี่น้องครับ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
อ่ะนอกนั้นบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผม
เราสิย่างอ้อมเบื้องทางขวาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถึงพี่
อ่ะไปดูทางขวานะครับเนาะ เออเอาย่างเขาคอกแล้วก็ได้พอหน่อยมันฝนตกเอาออกโดนไม่ได้ดอกพอหน่อยพี่น้อง
เออ ผมตกเออ เออ
อ่ะนี่นะครับเนาะเอาเข้าคอกเลยย่างหนาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวตัวนี้เน้นเบื้องลูกเอาไปลูกไปเดี๋ยวจะพาเบื้องคู่ต่อไปครับ
โอเค ครับผม
อ่าพี่น้องครับบัดนี้กสิมาเบิ้งแม่ลูกคมใหญ่หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเป็นโล้นธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
แม่โตใหญ่ลูกโตใหญ่
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
แม่ร้อยห้าสิบห้าลูกพอไดครับ
ลูกลูกกันเป็นลูกพริกแดงครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกพริกแดง สี่เดือนกว่าสี่ห้าเดือนแล้วครับ
สี่จะห้าเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับลูกพี่แดง
แม่ผสมช็อกโกแลตได้ สิบห้ามือสิบหกมือแล้วครับ
อ่ะอันนี้แม่ใส่ช็อกโกแลตได้สิบห้าสิบหกมื้ออันนี้แม่สูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวสิรอเบิ้งอ่าลูกเพิ่นนะครับเนาะอ่ะอย่าฝากไปลูกไปอยู่น้ำแม่กันเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวพ่อไปลูก
ให้ลูกกับแม่เฮี้ยงกันจะเข้าขึ้นลูกนี่ก็สูงเกือบเกือบร้อยสามสิบเลยพี่น้องครับ
ประมาณนั้นแหละครับผม
เออเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับถึงมันสู้ยันหมื่นอึ๊บ
ครับ
นี่นะครับเด้อ
เออ
นี่นะครับ เราจะพาดูเป็นแม่หัวโล้นนะครับเด้อ
แม่หัวโล้นครับ
อ่ะแม่หัวโล้นนะครับเนาะเออนี่เบื้องหน้าตาแม่เพิ่นนะครับเออเราสิเราถามราคาให้นะครับเนาะ โอเคเอา จอดมานี่นะครับเอาคู่นี่นี่ เอ่อพอหน่อยว่าไว้ที่เท่าไหร่
สี่สิบสองครับส่งฟรีร้อยโลครับผม
อ่ะสี่หมื่นสองส่งฟรีร้อยโลเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับ
ซื้อสองรุ่นสามครับ
ซื้อสองรุ่นสามบทใหญ่
ครับผม พูดไงครับผม
นะครับ ตัวจริงๆนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ไงครับไง
มาเบิ่งเอา
ครับผม
นี่เดี๋ยวเด้อ ลูกมันนั่นยัง
ไปพุ่น
เห็นชัดบ่ เออแม่ข้างขวากับบ่ปานบ่ดังนะครับ
มาพี่ลูกมาพี่ พ่อปานพ่อด่างครับ
เออนี่นี่สิพาเบิ่งลูกนะครับเนาะ
ครับ
เน้นเบิ่งลูก นะครับ สวยๆเลยนะครับ
เดี๋ยว
เออเอาเข่าคอเลยก็ได้พอหน่อยปล่อยไปเลย
เอาขอขอเลยปะ
อ่ะเห็นบ่ชัดมันนั่นด้านฝนเพียงมันตื่นฝนงัวก็ได้
ยานฝน ฝนตกฝนตก
อ่ะผู้ใหญ่เอาสี่สิบสองหาเสียได้มาเบิ่งตัวจริงเอา
ครับผม ครับ
อันนี้พี่น้องครับบรรยากาศสีผ้ามาเบิ่งตัวพอพันใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้เราไปไว้ยังน้อยครับพี่น้องครับพอฝนมาอีกแล้ว
ครับ
ตัวนี้จักเดือนลูกพ่อใดครับ
ลูกสิบห้าเออลูกสิบห้าเดือนล้วนพอสามสามหนึ่งครับแค่สามหนึ่งครับผม
สิบห้าเดือนลูก
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบพ่อนายเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เอาอ่า หมุดทางกลางฝนตกเลยนะครับสามสิบเก้าครับผมส่งฟรีร้อยโล
สามสิบเก้าส่งฟรีร้อยโลนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออนี่นะครับผู้ใดหาพอพันธุ์ตัวใหญ่ๆอยู่กะ
ครับ
ตัวนี้เลยนะครับสีจริงๆนี่สีบักย่างดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สวยๆครับ
สีย่างดีนะครับ
งานสวยๆ
อ่า นี่มึงทายางครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่อยากได้กะมาเอาครับผม นี่เด้ออ่ะ
ครับ
นี่ ไข่สองนะครับพี่น้องครับหางบักยาวเลยเด้อพี่น้องครับเอาผู้ใดหาใส่แบบนี้อยู่
ใครสองครับ ครับผม ครับผม
กะมาเอาตัวนี้ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับเอาต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะว่าใหญ่ส่ำใดครับผม
ครับผม สวยๆครับ ครับ
นี่ราคานี้นะครับเนาะ
ครับผม
กะสำหรับคลิปนี้กับฝนตกด้วยครับพี่น้องอาจจะฟ้าๆจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม <laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ